สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mega Man ภาค 7 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าวันนี้เราจะเก็บรวบ4บอสหรือเปล่าเพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยเก็บรวบ4บอสไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยกะจะไปตัวไหนก่อนดีนะมันมีแบบอันนี้คล้ายๆตัวคอยเลยแล้วก็มีตัว นี้มีค้างคาวก็อันนี้อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจแต่ว่า ไปตัวนี้ก่อนละกันนะ let's go ก็คือ slash man นั่นเอง อุ๊ยดาดเป็นป่าทุกคนจำที่โปรโตแมนบอกได้เปล่าว่าแบบ ป่าแล้วก็จุดไฟเผาเฮ้ยแต่เรามี skill ไฟเหรอไม่มีนะ ไม่น่าจะมีป่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอุ้ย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 โอ้โหอุ้ยยะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อโอ้โอ้เป็นหางด้วยยังไงเนี่ยฟาดเหรอแกจะฟาดหางมาเหรอ อ๋อโอ้ยา มันยิงจรวดมาอ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนนี่มานี่มานี่มานี่ จบ ก็จากนั้นกระโดดไปต่ออุ้ย มีเคสเนี่ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไอ้ยาเราต้องกระโดดนี้ยุบชุบชุบเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบไปถึงแน่ยังไงดีวับวับเฮ้ยโอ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 ้ยตัวนี้อีกแล้วโอ้โหเกือบไปเกือบไปเกือบไป แล้วก็เป็นป่าพงไพรแบบนี้แล้วเราคือ ดีนะว่าอยู่ด้านบนน่ะถ้าเกิดอยู่ด้านล่างนี่คือมองไม่เห็นเลยยังไงดีแล้วเป็นป่าแบบดึกดำบรรดึกดำบรรมากเลยเฮ้ยจุ๊บ ไม่อย่าเล่นแบบนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาอุ๊ย อะไรเอ่ย เอ๋ อ๋อ ต้องให้น้องไปเพราะว่าถ้าน้องไม่ไปเนี่ย ทุกคนลองดูนะหนามทั้งนั้น ทั้งนั้นเลย กระโดดก็จากนั้นกระโดดจุ๊บอุ้ยเกือบไปแล้วอุ้ย อย่างนั้นแหละ ดีแล้วล่ะตอนแรกที่ไม่เดินลงไปเพราะว่าแบบสังเกตยังไงว่าเป็นหนามแล้วก็ดึ๊บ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 ล่วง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 โดนเต็มเต็มมาเลยไป let's go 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 อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอุ้ยอ่ะก็ยังไงดี เอ้าอุ้ยมีทางอีอยู่ตรงนู้นว่าแย่จังเลยเฮ้ยโอ้โห มาปุ๊บก็เจอเลยเหรอ มาเฮ้ยนี่ไงอ่ะ หันไปผิดทางอีกแล้ว เกือบไปแล้วก็เอ๊ะตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า อ๋อมันก็คือทางที่มาเอาอีถังอีแหละแล้วก็โอ๊ย แล้วทำไมเราชอบหันไปทางนั้นจากอุ้ยอุ้ยเกือบไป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  ก็ยิงยิง ไม่โดนหรอกมาอีกทีนึง ชุบอุ้ยแล้วก็กระโดดโอเคไอ้ตัวน้องตัวนี้ไม่รู้นะว่าใช้ทำอะไรตรงนี้ save ก่อนเพราะว่าก็น่าจะบอกว่ามันมาจากไหนเนี่ยโอ้โห คุณพี่ เราต้องวิ่งแบบนี้เหรอชวบอ่าฮะ ไงแล้วจุดอ่อนคืออยู่ตรงไหนล่ะตรงไหน เอ๊ะ อุ๊ย เดี๋ยว ยังไงดี อ๋อตรงปากอุ้ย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 โดดแชะอุ้ยแป๊บนึงนะเรามีปัญหากับไอตัวลูกกลิ้งนิดนึงโอเคอุ้ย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  อุ้ย นี่ไงเรียบร้อยมีปัญหากับลูกกลิ้งนิดนึงลูกกลิ้งเรามันแบบน่าจะเริ่มเสียแล้วล่ะโอเคงั้นเดี๋ยวใช้เป็นไอปุ่มลูกศรก่อนคือถ้าใช้ปุ่มลูกศรนะมันจะเร็วกว่า เอ๊ะ อ๋อ เป็นรังผึ้งเหรอ อ๋อโอ้โห ตีออกมานั่น ไม่น่าตีเลยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่หรือป่ะที่เขาบอกว่า ต้องจุดไฟใช่ไหมโอ๊ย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 เจ็บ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 อยู่ ไปละไปกันต่อ เฮ้ยไข่ไดโนเสาร์เหรอ ไง เรียบร้อย มีปัญหากับลูกกลิ้งประจำอะเราอะโอเคแล้วก็ไปเรื่อยก่อนแล้วก็ยังไงดี ไปลูกไดโนเสาร์จริงด้วยแล้วก็จากนั้นนี่ โอเค แล้วเราก็มาถึงกับดา Dr. Wily แล้วซึ่งบอสตัวนี้มันแพ้อะไรก่อน วิ่งเร็วแบบนี้ ขอดู skill สิ อันไหนดี freezing ดีไหมวับอ้าว เฮ้ยนี่แพ้ freezing 2ตัวเลยเหรอ พูดไปเล่นน่ะ ฮะโอ๊ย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 โดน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 โอ๊ยอ้าวโดนยึด แล้ว อุ้ย มาครับ ยังไงล่ะแสดงว่าสีแดงเนี่ยมันจะทำให้เราแบบอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไปแล้วจ้ายังไงล่ะ ไหนกระโดดไปไหนหลบสีแดงก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้ว อุ้ย นี่เนี่ยนี่ ยังไงดีตอนเนี้ยต้องรู้แล้วว่าห้ามโดนสีแดง ชึบชึบเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน เมื่อกี้พลาดใช่ไหมได้มีปัญหาแล้วก็หลบปุ๊บอุ้ยโดนอีกแล้วโอ๊ยอุ้ยไปไหนโอ๊ย นี่แน่โดนเต็มเต็มต้องเจอแบบนี้เลยเอาละ ไหนดี ได้ skill มาแล้ว ทุกคนจำไว้นะด่านนี้แหละที่ตัวของโปรโตแมนอ่ะบอกว่าแบบ ต้องหาไฟแต่เราไม่รู้ว่าไอ้ตรงป่านั้นหรือเปล่า เอาละตอนนี้เรากลับมาหาดร.ไรอีกครั้งหนึ่งเอาละนี่คือกรงเล็บสแลชสามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้ใช่หรือเปล่าครับดร.ใช่แล้วแต่ว่ามันมีระยะในการใช้งานนะ แมน โอเคตอนนี้ก็อ่ะเราได้ตัว slash cloud มาแล้ว เนี่ยนี้ก็จดรหัสเอาไว้แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เรายังหา save ที่แบบเหมือนกับไอ้ภาค 4 5 6 ไม่ได้ เพราะ 4 5 6 มันสามารถ save อัตโนมัติได้ แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนไม่ได้ป่ะ เราก็ให้หาไม่เจอเหมือนกัน ในที่สุดเราก็ได้เจอคำตอบแล้วว่าไอตัว น็อตเนี่ยไว้ใช้ทำอะไรคือจะบอกทุกคนนิดนึงว่าแบบกดเข้ามาแล้วก็แบบเนี่ยมันจะมีของให้ซื้อเต็มไปหมดเลยแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นนกที่ใช้เรียกนกได้แล้วก็อันนี้เพิ่มไอตัว life ของเราแล้วก็มีถัง E อันนี้ถังเติมเกจว่าแบบ skill แล้วก็อันนี้คือหุ้ย200เขาบอกว่าถ้าอันเนี้ยจะดีคือแบบ ถ้าตอนนี้คือต้องบอกก่อนว่าเวลาเราเข้าด่านไปสมมติถ้าเกิดเราจะไปเก็บอะไรต่างๆพวกนี้มันจะไม่สามารถออกกลางคันได้แต่ให้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะทำออกกลางคันได้แต่ไม่รู้ว่า มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวคงต้องลองดูอีกทีเอาละด่านต่อไปที่เราจะไป ไปตัวนี้ก่อนไหมตัวนี้คือ Spring Man อ๋อพอมันเป็นห่วงยางแบบนี้ตัดให้ขาดชับๆ slash ข่าวเลยปะล่ะแล้วก็ตรงนี้ ไอตัวนี้แหละไอตัวน็อตที่เราต้องบอกว่าต้องเก็บนิดนึงนี่โอเคแล้วก็ดึง ไม่น่าจะขึ้นไปได้เอาละลงมาข้างล่างถ้าลงมาข้างล่างแล้วสู่ขีดเนี่ยอันนี้พีคเลยนะอุ้ยโอ้โห มาเป็นสปริงของจริงเลยยังไงดีล่ะ เฮ้ยโอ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 ้ยดึงโอเคจะสปริงยังไง ได้มาแล้วแล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยดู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 ชึบชึบ ยังไงดีฮะเฮ้ยเอ้ย ชึบโอ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้แหละประเด็นคืออุ้ยเอาละไม่ไงอันนี้คือตัวลูกกิ้งเรามีปัญหาแล้วจริงๆเฮ้ยโอเค อุ้ยยาแล้วจะไปยังไงดีอะวิโดดถึงอยู่โอ้โหนึกว่าโดดไม่ถึง ลงมาอ๋อโอเคโอเคโอ้ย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 โอ้โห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 เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอเคก็ไงโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ดึงดึงดึงเฮ้ยอย่างน้อยขอตัว life ก่อนถึงแม้ว่า HP จะเหลือน้อยก็ตาม อะไรครับเนี่ยสปริงแล้วก็ตัวน็อตมา มาเลยจ้า แล้วก็ตัวนี้ยิงเข้าไป ดึงดึงดึง นึกถึงสปริงตอนที่เล่นในวัยเด็กอะแล้วก็เอ๊ะทำไมมีหมวกของเมกาแมนด้วยล่ะ What happened อ่าฮะจำได้ไหมไอตัวสปริงที่แบบเหมือนเราใช้สปริงเนี้ยแล้วเล่นบนหลังไอ้น่ะ ปล่อยลงบันไดอะ อันนี้แหละอันนี้เลยแล้วก็ยิงเข้าไป ด้านนี้ไม่น่ามีอะไรละโอเค ก็ดึงอุ้ยโอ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 ้โหก็เอาละ แต่เนี้ย อันตรายมากโอ้ยโอ้โหขอเหยียบหนักโอ้ยนึกว่าจะเหยียบหนามแล้วไปได้ไงอ๋อทีนี้ทุกคนอยากจะบอกนิดนึงคือเราใช้ skill ตัว adapt ตรงเนี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอ๋อ มันแบบนี้ได้เหรอ ที่แท้มันเป็นแบบนี้นี่เองโอเคคือไอ้ตัวนี้นะตัว S adapt ตรงเนี้ย มันจะเหมือนกับภาคอะไรนะภาค6ป่ะที่แบบเราสามารถแบบ บินได้อะ ที่แท้มันก็มี skill นี้เราก็ไม่ใช้เนาะตอนนี้ก็คือเด้งหนึ่งอย่าลืมเหมือนเดิมใช้ไอ้ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราต้องเรียกน้องหมาแบบนี้ปั๊บชืบโอเค แล้วก็ยิงเฮ้ย อุ๊ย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 เดี๋ยวก่อนเหมือนด้านบนมันจะมีให้ไป ชึบโอเคแล้วก็ดึง โอ้โห ยากโยชึบ ดึง ชึบ อ่าฮะแล้วก็อุ๊ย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  มันจะมีตัวดีดโอ้โอ้ก็ ดีด อันนี้ยากแล้ว คือแบบถ้าเสี่ยงหน่อยก็คือถึง ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่าชืบออกไปข้างนอกก่อนละกันได้ไปแล้วอ่ะฮะตรงนี้มีอะไรเปล่าโอ๊ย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 ดีกันรัวๆดีกันรัวๆ ทางอี แหมเจอเยอะกันเหลือเกินปะไปข้างล่างก่อนที่เท มาตรงนี้ก็มีของดีแบบนี้นี่เองเอาละเดี๋ยวเราขอสวมมานิดต่อนิดนึงก็ดึง โอ้โห ชึบโอเคชึบโอ้โอ้ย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  ชึบเอาละอ่ะขึ้นไม่ทันชึบดึง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า ไม่รู้ว่าด้านบนนี้มีอะไรอ่าฮะ ดึง ชึบโอ้ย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 โอ้โหโอ้ก็เทียบเลยแต่ว่าต้องยีตรงนี้ก่อน มายังไงดีครับเรียบร้อยเอาละขึ้นไป เฮ้ยโอเค เติม HP ซะหน่อยดึง มันมีเกรดลดไหมเกรดไม่ลดด้วย ที่แท้มันก็เป็นตัวที่เอามาช่วยได้อีกนิดหนึ่ง เอาละถึงด่านด็อกเตอร์แล้ว เดานะ มันต้องน่าแพ้ skill อันนี้ป่ะพอสปริงแมนให้ขาดเลยใช่ไหมได้แล้วแล้วลองเปลี่ยนดูก่อนเป็น skill นี้ ชึบเอ้ยอ๋อนี่ไง มันจะมี range ของมันอยู่ นี่เฮ้ยอุ้ยโอ้โห อุ้ย นี่เน่ เอาละ ชึบโอ้เปียปุ๊บ โอเคได้แล้ว เอาละดึงแล้วก็จากนั้นปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ นี่โดนสักทีหนึ่งชวบ แล้วก็ชึบเฮ้ยอย่าโอเค ยังไงล่ะดีดึงจึ๊บ ดึง ไม่โดนล็อกนะแวบแล้วก็วับ ชึบเย่เป็นยังไงล่ะ โดดเป็นสปริงเลย เอาละ จบไปแล้วสำหรับในส่วนของบอสตัว ที่ 6 น่าจะได้ประมาณ4ตัวเหมือนกันมั้งเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ดูซิว่า skill เป็นยังไงบ้าง ดร.นะครับผมมาแล้วครับ นี่คือ Y coil ที่สามารถปล่อยตัวสปริงไปทางด้านหน้าด้านหลังได้ใช่หรือเปล่าครับด็อกเตอร์ ใช่แล้วแต่จำเอาไว้นะว่าถ้าเกิดการชาร์จ coil เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถกระโดดได้สูงกว่าเดิมด้วย โอเคตอนนี้คุณได้ Y coil มาแล้ว เอาล่ะก็ถือว่าได้ skill ที่ 6 มาอันนี้ก็จดรหัสเอาไว้ให้เรียบร้อยทีนี้เหลือบอสอีก2ตัว อันนี้เหมือนเป็นนักแข่งอันนี้ค้างคาวกำลังนึกอยู่ว่าถ้าค้างคาวเนี่ยถ้าปล่อยคลื่นเสียงเนี่ยไอ้นี่มันจะแพ้หรือเปล่าอันนี้เดานะเพราะฉะนั้นเราลองไปดูด่านนี้ก่อนว่าแบบเอ้ยด่านนี้เป็นไงบ้างแล้วลืมไปซื้อของไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับออกมาทีหลังก็ได้ไม่ได้ซีเรียส เอาละตอนนี้ด่านค้างคาวก็ได้ปรากฏออกแก่เราแล้วเราแบบ พอแสงจันทร์ปรากฏทางก็จะปรากฏแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแสงจันทร์หายไป แต่เราก็ต้องเจออีกาอีกแล้วเอ้ย เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เหรอ โอ้ god อ่าฮะ ไปต่อเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้มาเราลงมาข้างล่างก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ลงมายังไงดีเจ้าซอมบี้โอ้โห เหมือนเป๊ะเลยมันซอมบี้เป๊ะๆมากเลยเอาล่ะเดี๋ยวเรา ใส่ชุดนี้ดีไหมก็ ขอเรียกพวกก่อนโอเคเปลี่ยนเป็นชุดนี้ดีกว่าดึง เรียบร้อยแล้วก็ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวนะอ๋อลงได้แล้ว ชุดปราสาท โอ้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 ยโอ้โห โอ้ยยามันมีแบบนี้อีกอ๋อโอ้ก็ ยังไงดีโอ้ย ต้องดูดีๆดีๆโอ้ยเอาอีกแล้ว นี่ไงโดนสักหน่อยไหม โอเคแล้วก็มีเจ้าอีกาอีกแล้วโอ้ยโอ้ย นี่ จริงๆจะใส่ชุดนี้ไปถาวรก็ได้นะถ้าไม่ซีเรียสนี่ไงโชว์เขาให้ เอาละนี่ไงชึบเอ้ยเรียบร้อย เอาละข้างข้าวข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินแต่ข้าว่าอาจใช้อันนี้ดีกว่าไหม มา ลงมาทั้งหมดอ่ะ อันนี้ ก็ลงมา โอเค เฮ้ยโอ้โห มีทุบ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 อย่างนี้ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  อ่าฮะเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ เอาละ เราไม่มี HP ด้วย มีแต่น็อตออกมา ขอใช้ทางอินหน่อยละกัน เดี๋ยวเราไปกันต่อข้างหน้านิดนึง เฮ้ย มีกำแพง อุ้ยยา อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ฮะ โอ้โห ฟักทอง ฟักทองเหรอ ฟักทอง มา ยังไงดี 1 2 3 โอเค กะได้แล้ว เอาละครับ มันก็จะปล่อยเมล็ดฟักทองอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อุ้ยอุ้ยยิงเข้าไป ยิงเข้าไป แล้วก็จากนั้น 1 2 3 โอเค มาครับ ก็เมล็ดฟักทองมาเลยจ้า เรียบร้อย ไงล่ะ เละปะล่ะ อะไรกัน ตกใจ นึกว่ามันจะมีต่อ นึกว่ามีต่อนะเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้โห คุณพี่ลงมาก็เจอเลยเหรอ เปิดโล่มา เปิดโล่มาสิ เฮ้ย นี่ไง ไม่โดน ยังไง ต้องสู้กันหน่อยแล้ว ขอ HP นิดนึงก็ยังดี เอาละ เฮ้ย โอ้โห โอ้โอ้กอดกระโดดได้อีกต่างหาก แต่ละตัว ยังไงดีครับ เอาละ ลงมาข้างล่างนี้ต่อ ข้างล่างนี้ไปเรื่อย ถ้าขอ HP หน่อยละกัน วับนี่สวมบทบาท เป็นตัวหอกแล้วก็เติม HP เรียบร้อย เอาละครับ เดี๋ยวเรา ลงมาข้างล่างนี้อ่ะ โอเค ยอดเยี่ยม แล้ว คือ ไม่มีไฟ แล้วจะยังไง ฉันสามารถเปิดไฟได้ที่ไหนบ้างไหม ไม่มี ก็คือต้องเดาเลยเนี่ยนะ พูดไปเล่น แล้วก่อน ข้าต้องเดางั้นเหรอ ยังไงเนี่ย ผมพูดไปเล่นนะ แสดงว่ามันต้องมีไฟให้เปิดสักนิดหนึ่งก็ยังดี ไหม ก็แสดงว่ามันต้องมี skill ธาตุไฟ ซึ่งเราอ่ะไม่มี นี่แหละปัญหา อยู่ตรงเนี้ยนี่ไงเรียบร้อย แล้วไฟฟ้าเนี่ยทำได้แค่นี้นะ เนี่ยทุกคน จริงๆอ่ะใช้นี้ได้ โอเค แล้วก็กะจังหวะไปก่อน โอเค นี่ไง เจอแล้ว เรียบร้อยอ๋อ จริงๆก็คือใช้นี้ดีกว่าทำไมเรามาคิดไม่ได้ตั้งแต่แรกล่ะ อุยยา นี่อะไรเนี่ย เอ๋ โอ้ อุยยา มีขึ้นไปบนหอคอยด้วย ถึงไม่มีปืนไฟ แต่ข้าก็มีไฟฟ้าอยู่บ้างอ๋อ เดี๋ยว น็อตตกมาเลยเหรอ พระเจ้าช่วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยซอมบี้ ซอมบี้ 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 ซอมบี้จ๋าอ้าวล่วงมาเลย เออทำไมเป็นแบบนี้ล่ะทำไมร่วงหมดแบบนี้ล่ะข้าอยากได้บ้างอ่ะแล้วก็ มา2ตัวมาเลยจ้าอุ้ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยยิงเข้าไป ไงดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อไปหมดเลยอ่ะพระเจ้าช่วย โอ้โอ้กอด โอ้โหอดเลยไม่ได้ซักอัน โหดร้ายไปนะเนี่ยเอาล่ะเราขึ้นมาด้านบนนี้นิดนึง แต่แล้วว่าด้านบนเมื่อกี้น่าจะเป็นทางพิเศษปะ ให้เดา เฮ้ย ว่าไงบ้าจริง ฉันประมาทเลินเล่อไปเลยเนี่ย ฉันรู้สึกโง่มากเลยเนี่ยที่ฉันถูกกำจัดได้อย่างง่ายๆแบบนี้เนี่ย บางทีฉันควรจะต้องยอมแพ้แล้วก็ปล่อยให้ไวรี่เนี่ยเป็นหน้าที่ของนายซะแล้วละ ไม่หรอกเพราะเราเป็นทีมเดียวกันดร.ไรท์เนี่ยดีใจมากที่สามารถที่จะช่วยเหลือและซ่อมแซมนายได้ ขอบคุณฉันดีใจที่ฉันได้เพื่อนอย่างนายนะ เอาล่ะไปหาดร.ไวรี่ก่อนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฝากดูแลให้ทีนี้ ดร.ไวรี่กับดายตัวนี้เดานะ แอนนี้เปล่า ดูก่อน เฮ้ยชาร์จได้ด้วยเหรอ โอ้ เรามาดูกันซิว่าค้างคาวตัวนี้ มันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วคือชึบ โอ้ อ่าฮะอ้าวแพ้เหรอที่แท้เจ้าก็แพ้ skill นี้งั้นเหรอ ไหนเฮ้ยอุ้ย ยังไงดีล่ะ มามากระโดดมาเฮ้ยอุ้ยโอ้ยโดนจับโดนจับดูดเลือด โดนจับดูดเลือดโอ้ยมาเลยจ้า ยังไงเฮ้ยไอ้โอ้ย มาครับ มา come on ดึงดึงนี่ไงแพ้เลยไหมล่ะ ดึง ดึงเอ้ยทุบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดแล้วโดดแล้วต้องงงกะจังหวะดีๆตอนมาลงมามาเลยจ้า เรียบร้อย เป็นยังไงบ้าง เจ็บปวดรวดร้าวไหมล่ะ เดี๋ยวเราดูกันสิว่า skill ที่ได้จากตัวนี้คืออะไร แต่ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะว่าปืนไฟเนี่ยหาจากไหน อาจจะต้องลุ้นกันใน3 2 1 หรือเปล่า ดร.ไรท์ครับผมมาแล้วครับ นี่คือ The Noise Crush สามารถปล่อยคลื่นเสียงทรงพลังใช่หรือเปล่าครับดร.ไรท์ ใช่แล้วและแน่นอนว่าเจ้าเนี่ยสามารถปล่อยคลื่นแล้วก็สะท้อน กลับไป ได้ด้วยนะ อุ้ยนั้นดีเลยโอเคตอนนี้คุณก็ได้รับ Noise Crush มาแล้วเอาละตอนนี้มันเหลือบอสอีกแค่ตัวเดียวเราว่าเราลุยให้ครบเลยดีกว่าป่ะ ปกติไม่ค่อยลุยหรอกประมาณว่าแบบ3ตัวค่อยพัก3ตัวค่อยพักแต่ว่าหลังจากที่เล่นมา3ครั้งแล้วเรารู้สึกว่า4-4ไปเลยดีกว่าจะได้แบบเหมือนไปต่อด่านอื่นๆได้ง่ายขึ้น มาเลยตัวสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นเราไปเลยกันดีกว่าซึ่งตัวนี้โอ้โห เป็นรถเลยเหรอเทอร์โบแมน มันน่าจะต้องมีแข่งรถแน่นอน เพราะฉะนั้น ลุยกันดีกว่านะครับ let's go เอาละทีนี้เรามาดูกัน อุ้ย ใครมาด้านหลัง นั่นเหรอไอ้ยามีรถไถมาด้วยมันจะไถโดนเราแน่นอน เพราะฉะนั้นเรารีบไปดีกว่า ไปเลย let's go let's go มันน่าจะแบบเหมือนกับจักขยะมั้งเอาละไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวิ่ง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 อ้าวตายแล้วยังไงดี โอเค เฮ้ย โอ้โห โดนไถ เอาละครับ มันจะไถกลับมาหรือเปล่า มันถอยกลับมาแล้วด้วย ยังไงดีล่ะ เรียบร้อย เอาละครับ หมดแล้วหมดเกลี้ยง โรงรถนี่เอง เฮ้ย โอ้โห ตอนแรกก็นึกว่าแบบเป็นในนี่ พระเจ้าช่วยเอาละมันต้องลืมตานิดนึง แล้วก็ยังไง เรียบร้อยครับ ยังไง เราเจอกันบ่อยเหลือเกินนะตัวเนี้ย นี่ตีเข้าไป แล้วก็ได้น็อตมาอีกแล้ว ตอนนี้สำคัญมากๆ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนนิดนึง ตอนนี้เรามีไอเทมตรงนี้เราสามารถออกไปได้แต่เราเข้าใจว่า มันน่าจะนี่ป่าวะ ไม่กล้าใช้เลยนะ ไม่รู้มันใช้ได้ครั้งเดียวแล้วมันออกเลยหรือเปล่า ก็เลยแบบขอเก็บไว้ก่อนละกัน แล้วก็มีเจ้าห่วงยางนี่แล้วเหรอ เอ๊ะ ห่วงล้อรถนี่ เราต้องยิงคู่กัน อ่าฮะ อ๋อ มันจะผลักเรา โอเค เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึง เอาละทีนี้ชึบ แล้วก็เอ้ยกะจังหวะผิดนิดนึง โอเค เพราะว่าถ้ามันชนเราปุ๊บ เห็นใช่ป่ะ ข้างนั้นนั่นคือหนามเลยนะ หนามเน้นๆเลย เอาละทีนี้เราต้องรอมันกระโดดนิดนึง เรียบร้อย โอ้โห อันเนี้ยดันเราขั้นสุด อุ้ย เอ้า โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ล่วงลงมาเลยเหรอ แล้วก็ชึบ แล้วก็ลงมาแบบนี้ด้วย นึกว่าแบบเป็นพื้นปกติ โอ้ แล้วก็ยังไงดี อ่ะถอยหลังมาอีกแล้ว ยังไงล่ะครับ เรียบร้อย โอเค แล้วคือ อ่ะ กลับมาทางเดิม โอ้โห พระเจ้าช่วย เสียเวลามากเลย ถ้าเราใช้อันนี้ล่ะ เฮ้ย โอ้โห อุ้ย โอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้โห โอ้ย ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ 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 ตัวนี้โหดโย ลืมไป อย่างน้อยก็มี HP ให้ โอ้โอ้ god โอเค เอาละ โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว เอาล่ะ มันต้องบินขึ้นไปนิดนึงแล้วก็จังหวะบิน เดี๋ยว โอ้ยยาโอ้โห มากันพร้อมเลย เงียบๆแบบนี้ เอ๊ะ มันต้องมี something อะไรปะแล้วก็ไอเนี้ย R search เนี่ย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันใช้ทำอะไรได้ ลองดูไหม ไม่มีอะไรเลย หรือน้องน่าจะดมกลิ่นเฉยๆหรือเปล่า เดานะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรก็ เราขึ้นไปก่อนละกัน แล้ว หา อ๋อ ถ้าครบ3สี มันจะขึ้นเป็นสีแดงอย่างงี้ โอ้ยยะโอ้ยยะโอ้ยยะไฟลุกไฟลุกชนไฟลุกชนโอ้ยโอ้ยโดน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันอ้าวอ้าวลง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 เฮ้ย ฮะ โอ้ มีแบบนี้ด้วย คือพูดง่ายต้องลงไปให้เร็วมากเลยโอ้โห ไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วลงไปลงไปเชบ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 โอ้ยทางอีทางเออหลบหลบหมด โอเค แต่ละตัว ช่างโหดร้ายทั้งนั้นเลย เอาละงั้นเราต้องมาข้างล่างนี้ยิงเข้าไป แล้วโอ้โห ยังไงดีฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ยังไงดีอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยยาโอ้ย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 เจ็บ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 อยู่แล้ว ยังไงเนี่ย ฮะ สู้ไงก่อน แสดงว่าต้องมี something แล้วล่ะ อ๋อต้องยิงด้วยไฟฟ้าแบบนี้เหรอโอ้ หรือว่ามันต้องยิงอันนี้ป่ะตรงตาป่ะเพราะว่าเราก็ไม่เห็นแบบแสงแวบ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 แต่ว่าแบบเนี่ยยิงจนแบบ HP เหลือประมาณเนี้ย เหลือแค่นี้เลยจริงๆแล้วคือถ้าเจออะไรที่มันน่ากลัวมากกว่านี้ก็คือแบบสู่ขิตแล้วนะเพราะอะไรรู้ไหม จะบอกทุกคนนี้นิดนึง โอเคสามารถสู่ขิตได้ประมาณสัก2รอบด้วยละกันแต่ทีนี้เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูก่อนว่ามันน่าจะแพ้ไอตัว skill น้อยหรือเปล่าแล้วก็อาจจะสู่ขิตรอบนึงหรืออาจจะไม่สู่ขิตก็เป็นไปได้ ลุ้นกันวับ ยังไงดีเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยนั่นไงต้องกะจังหวะดีๆด้วยเดี๋ยวเราต้องกะจังหวะตอนที่รถมันมานิดนึงอ่ะ ปึ๊บ ดูก่อนแป๊บนึงนะต้องใช้สมาธินิดนึง วับเอ้ยเนี่ย จังหวะไม่เหมือนกันด้วย วับ ดูสิแป๊บนึง เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยเอ้ยโอ้โห วับเนี่ย เกือบไป เอาละ ชึบเอ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว เฮ้ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยอ่ะ เฮ้ยโอเค จังหวะไม่เหมือนกันเลยทุกคน แปลกมาก มันจะแบบนับ3วิแล้วไปแล้วเมื่อกี้เหมือน4วิจะไป ก็เลยกะไม่ถูก โอ้เป็นตัวที่แบบเหมือนต้องกะจังหวะในการแบบ เล่นดีๆนิดนึงนะครับอันนี้ก็ได้ skill ของ Turbo Man มาแล้ว แล้วเป็น skill สายไฟด้วยนะแสดงว่าโอ้ วงล้อแห่งไฟมันสามารถปล่อยกงล้อแห่งไฟได้ใช่ไหมครับดร.ไรท์ ใช่แล้วและด้วยกงล้อนี้มันสามารถแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไปแตะได้นั่นเองเมกาแมน รู้แล้ว ว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้าง ใช่ไหมไปใช่ไหม น่าด่า slash man ทุกคน อุ้ย ด็อกเตอร์อะไรครับเกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอครับด็อกเตอร์ นั่นนายเหรอเมกาแมน บาสจู่ๆ ก็บ้าคลั่ง ตอนที่ฉันเนี่ยกำลังซ่อมแซม เขาได้ขโมยชิ้นส่วนไปทั้งหมดเพื่อไปพัฒนาตัวเอง อ้าวบาส งั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันทรยศพวกเรา โอ้ย Dr. Wily อย่าบอกนี่แผนของแกเหรอ เชื่อฉันเถอะเมกาแมนบาสและเทมเบิลเนี่ย เป็นสิ่งที่ฉันสร้างมันขึ้นมา และฉันรู้ว่าแกโง่พอที่จะเชื่อใจแล้วก็ให้เขาเนี่ยเข้าไปในห้องวิจัยของ Dr. Light ได้ และตอนนี้บาสและเทมเบิลนั้น จะใช้ของที่ในการสร้างสรรค์เสริมความแข็งแกร่งขึ้นมา และสลับแกและลัช แกต้องแพ้แน่นอน <laughs> อ้าว ฉันจะต้องให้แกชดใช้ไวลี่ ที่แท้ส่ง spy เข้ามานี่เองทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ด่านของ Dr. Wily ได้พอมาแล้ว แต่เดี๋ยวเราอาจจะพักเบรกกันตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ว่าด่านของ Dr. Wily จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ